สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทบทวนแบบฝึกหัดภาษาไทยกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระอือค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เรามาฝึกเขียนสระอือก่อนนะคะ ให้เด็กๆลากจากด้านขวาไปด้านซ้ายโค้งขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ขีดขึ้นบนอีกหนึ่งขีด แล้วก็ขีดข้างๆกันอีกหนึ่งขีดค่ะ ฝึกเขียนซ้ำๆนะคะ เริ่มทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสาม กันเลยค่ะ ให้เด็กๆเขียนสระอือตามรอยประ แล้วฝึกอ่านค่ะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านแล้วโยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่ตรงกันค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบห้า เลยค่ะ ฝึกประสมคำแล้วเขียนพยัญชนะแทนภาพค่ะ ฝึกอ่านบ่อยๆ ทบทวนเรื่อยๆ เด็กๆก็จะเก่งเองค่ะ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเด็กๆอยู่แล้ว เด็กๆทำได้แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ